สิ่งต่อไปที่ทุกคนกำลังจะดูเป็น vlog สี่วันสามคืนของกลุ่มพวกเราที่กำลังขับรถไปเที่ยวภาคใต้ แต่จะเป็นยังไงนั้นไปดูกัน ที่แรกคือสระมรกตที่กระบี่ก็คือทางเดินเข้าเนี่ยจะมีสองทางมีทางใกล้กับทางไกล พวกเราอะเดินทางไกลก็คือ อ่า หนึ่งจุดสี่กิโล
ไม่เห็นข้างหลังเลยอ่ะ
ก็คือเดินเอาหอบเลย มันมีทางอ่าที่เป็น แปดร้อย เมตรทุกคนไปทางนู้นนะถ้าจะไป
เห็นละ
วันที่ไปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ก็เลยคนค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าสนุกนะ แต่พอเราไปถึงก็ประมาณบ่ายสามแล้วอะไรเงี้ย ก็เล่นน้ำได้สักพักนึง เสร็จแล้วก็กำลังไปที่พักกันจากสระมรกตไปที่พักพวกเราเนี่ยก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็คืนนี้เราก็จะไปหาของกินที่ถนนคนเดินกระบี่ แล้วก็ตัดภาพมาวันที่สอง <laughs> ตัดมาแบบงงๆเลย vlog นี้ ก็จะเป็นงงๆแบบที่ทุกคนดูนั่นแหละ ต่อไปก็จะไปล่องแก่งกันวันนี้ก็ขับรถจากกระบี่ไปสตูลอีกประมาณสามชั่วโมง นั่งรถกันยาวๆเลยทริปนี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่สตูลแล้วก็จะมีป่าเขาเยอะมากธรรมชาติมากทริปนี้ของเราก็จะเป็นทริป adventure ไม่ได้ไปหาดสวยๆเหมือนที่คนอื่นเขาไปกัน ก็วันนี้เราพักที่อิงทานเป็นที่ที่เรามาล่องแก่งก็จะมีอาหารสามมื้อให้กินมาก็มากินมื้อเที่ยงเลย แล้วก็ไปล่องแก่งกัน แบบว่าตอนล่องแก่งก็คือถ่ายมาได้นิดเดียวเพราะว่าเรือล่มแบบคว่ำแล้วเหนื่อยมากได้แผลมาด้วย เจ็บตัวไม่ไหวเลยทริปนี้ พอพายมาสักพักเนี่ยพี่เขาก็จะแวะให้พักให้เล่นน้ำกันก่อนที่จะไปต่อ เพื่อนก็คือกระโดดน้ำเป็นลิงเลย
แล้วไปทำไม
แล้วคืนนี้ก็จะนอนกันเป็นกระโจม ข้างหน้าก็จะเป็นป่า บรรยากาศคือชิลมาก สบายมาก หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จพวกเราก็แวะเอาขามาจุ่มน้ำมาแช่น้ำกันน้ำที่นี่คือเย็นและใสมาก แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คเอาท์กัน และที่พักก่อนกลับของพวกเราก็คือพูลวิลล่านั่นเอง ก็คือเตรียมกันมาอย่างดีเลย บ้านสวยมากทุกคนแบบเขาดูแลดีมากๆๆๆๆๆราคาถูกมาก แนะนำเลยใครที่มาสตูล
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลงหัวดีกว่า
น้ำมูกไหล เออเหมือนกันเลย อุ้ย ชายเกียมาก